ว้าว ว้าว สวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้กับผม Patchara22 ครับใช่ครับวันนี้เรามาเล่น Minecraft กันดีกว่านะครับในซีรีส์ใหม่ครับเป็นโลกแฟนตาซีนั่นเองครับผมนะครับก็ ผมยัดอะไรไปบ้างก็ไม่รู้ครับจำไม่ได้นะครับเพราะว่าผมยัดไปนานแล้วแล้วผมก็ลืมนะครับ นำมาโชคดีครับเกิดมามีหมูมีไก่รอบตัว <laughs> เฮ้ยนี่น่าจะโชคดีนะ นะครับขออนุญาตหาทางลงที่มันคือนิดนึงนะครับ ซึ่งก็อันนั้นนะครับผมมันเป็น mod pack แฟนตาซีครับ ก็ผมยัดไปมั่วๆเลยนะครับก็เห็นอะไรน่าจะก็ยัดไปครับจริงๆก็ ผมขอสารภาพอย่างหนึ่งครับคือผมไม่ได้อ่านข้อมูลด้วยซ้ำ <laughs> คือด้นสดเลยนะครับเราไม่ได้อ่านข้อมูลครับแต่ก็มีบางเรื่องที่พอจะรู้บ้างนะครับก็ผมก็ถ้าผมเห็นผมรู้เนี่ยก็จะพยายามอธิบายให้คุณผู้ชมฟังนั่นเองครับผมครับโอเค เอาละ เกิดมาครบทุกอย่างยังเป็นแกะนะครับ <laughs> โอเคเราเป็นคนรักธรรมชาติแล้วเราก็ปลูกคืนนะครับโอเค วันนี้ขออนุญาต ครับโต๊ะครับนะครับแล้วก็เอามาตัดไม้กันดีกว่านะครับเป้าหมายของเราในวันนี้ครับก็คือ มีบ้านอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับแล้วก็มีทรัพยากรเพียงพอนะครับก็แค่นั้นแหละนะครับง่ายๆครับ EP แรก เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะนี่อะไรเนี่ย โอเค ก็ใครสนใจ mod ไหนครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้แล้วผมจะมาตอบนะครับผมนะโอเค หรือใครเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม อันนี้คือผมเพิ่งสร้างโลกเข้ามาใหม่ๆเลยครับ <laughs> มันก็เลยแหลกนิดนึงนะครับ โอเค รู้เรื่องกันนะครับ เดี๋ยวจะหาผมแบบอุ้ยผมจัดฉากอะไรงี้ไม่ครับผมเพิ่งโหลดโลกเข้ามาเลยครับผมโอเค อุ้ยมันกว้างนะครับจริงๆเราสร้างบ้านแถวนู้นก็ได้นะครับผม มัน โบแมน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  <laughs> ผมยัด epic ไฟเข้าไปด้วยครับผม ซึ่งผมยัดอยู่หลายอย่างมากเลยนะอนาคตผมอาจจะยัดไปอีกนะครับ <laughs> ผมก็สามารถยัดได้เรื่อยๆเลยนะครับผม เพราะว่า เอาโดยตรงมันก็ตอนนี้ครับ mod pack ที่ผมยัดมานะครับก็ยังไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับผมก็สามารถยัดเพิ่มได้อีกนะครับผม ก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าแต่ถ้าเกิดว่าผมโหลดโลกมาแล้วผมจะยัดเพิ่มนะครับผมก็ ไม่ควรนะครับเพราะว่า บางทีโลกรองครับโหลดช้างไปแล้วอะไรงี้นะครับผม มันก็ต้องเดินไปไกลอีกครับกว่า mod ที่ผมลงมันจะโหลดอะไรงี้ เหมือนผมลง structure ใหม่อะไรงี้ครับช้างมันโหลดแล้วนะครับเราก็ต้องไปโหลดช้างที่ยังไม่ได้โหลดนะครับเผื่อมันจะมี structure mod นะครับผมโอเค ไอ้อะไร ไอ้นี่ อะไรอะไรอะไร โอ้ใช่ครับผมยัดไอ้นี่ด้วยครับผมเขาเรียกว่าอะไรนะButcher's Delight ครับผมเห็นไหมเวลาเราฆ่าสัตว์นะครับเราจะได้สัตว์มาเป็นตัวนะครับผมเราไม่ได้เป็นเนื้อนะผมซึ่งการที่เราจะได้เนื้อสัตว์นะครับผมเราต้องแล่นะครับใช่ครับ กดผิดขอโทษ ไอ้ โคตรเท่ครับพอดีว่าปุ่ม R ของผมนะเป็นตัวเปิด ไอ้นี่นะครับผมขออนุญาตปรับนิดนึงนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตดู Epic Fight นี่ไง กด R นะครับ เปลี่ยนตัว M เลย กด R มันเป็นการ reshader ครับ reload shader ครับผมอย่าเผลอไปกด E นะครับเดี๋ยวคอมค้างนะ <laughs> โอเค เราได้ไม้มาจำนวนหนึ่งแล้วนะครับ เว้ย โอเค นี่อะไรอ่ะ Scrubland อ๋อโอเค อันนี้คือดอกอะไร Golden Rod ซึ่งโลกนี้นะครับผมขอบอกนะครับว่ามีหลาย biome มากนะครับผมมี biome อยู่ล้นหลามกันเลยนะครับผม เป็น mod biome นะครับผมก็ยัดมานะครับ เพื่อแบบ Minecraft ปกตินะครับมี biome แบบ รู้กันอยู่แล้วมันก็น่าเบื่อนะครับเราก็ยัดไปอะไรที่มันเราไม่เคยเจอนะครับเราแปลกๆตานะครับผม biome สวยๆอะไรงี้นะครับ โอเค ระหว่างนี้ขออนุญาต ล่าสัตว์นิดนึงนะครับผม ใช่ผมจะทำนี่ดีกว่า pickaxe นะครับลืมขอครับ sorry ครับลืม เราไปหาหินกันดีกว่าครับผม ซึ่งการที่เราจะแล่เนื้อได้ครับผมเราจะไปต้องใช้เหล็กนะครับผมใช่ไหม หาก่อน โอ้มีหลายอย่างครับผมเห็นไหม ผมต้องหา Butcher Delight ครับนี่เราต้องใช้อีโต้ใช้เหล็กนะครับผมแล้วก็ต้องใช้ meat hook นะครับสองอันนี้ครับอีโต้กับ ที่เขาเรียกว่าอะไรครับไอ้ hook ไอ้ที่แขวนคอมันนะครับผม มียีราฟด้วยแฮะโอ้ มีแรดนะครับผม อันนี้เป็นถ้ำนะในถ้ำมีเหล็กถือว่าแจ่มนะครับ มันจะขวิดผมไหมแรด ฮัลโหล เฮ้ยอะไรครับพี่โอเคมันยุ่ง อย่าวิ่งมาขวิดผมนะพี่ แต่ถ้ามี creeper นะผม ว่ามันไม่มี creeper แล้วล่ะ เชี่ย โอ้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 จิตโอ้จิตโอ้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  ข้อเสียของ mod นี้หลักๆเลยนะครับก็คือ เราป้องกันยากนะครับผมเราป้องกันไม่ได้นะครับ เราจะเป็นต้องแบบเข้าหามันอย่างเดียวครับ ระเบิดดิ ระเบิด โอ้โอเค แล้วขวานผมกระเด็นกระดอนหายไปไหนแล้ว ขวานหาย ไม่ยุ่งครับโอ้มีถ่านด้วย อุ้ยเยี่ยมเลยครับผมแต่ว่าขวานหาย <laughs> อาวุธหายเลยครับผมเดี๋ยวครับใหม่แป๊บ ไม่ <laughs> เป็นไรนะผม โอเคมา โอ้ ขออนุญาตขุดหินสักพักหนึ่งละกันนะครับผม ก็ โอเค เราขุดหินพอประมาณก็พอนะครับเราไม่ต้องขุดเยอะนะครับผมถ้าเกิดผมไม่ได้อัดคลิปนะผมขุดเป็นชุดนะครับ <laughs> อันนี้ผมพูดจริงนะครับเวลาผมไม่ได้อัดคลิปหรือว่าผมเล่นคนเดียวเองเงี้ยผมขุดเป็นชุดเลยนะครับผมขี้เกียจมานั่งขุดใหม่ไงเข้าใจไหมแบบ อุ้ยหินหมดอะไรเงี้ยต้องเดินเข้าถ้ำใหม่โอ้เจอแต่ monster นะครับผมโอ้ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับผม ราคาพอประมาณนะครับแล้วก็ไปหาเอาเบื้องหน้านะครับผม เรา craft pickaxe หินนะครับเราจะไปขุดเหล็กกันนะครับ ขอเหล็กสัก 2-3 ก้อนนะครับน้อง ฮัลโหล อุ๊ย อุ๊ย2ก้อนโอ้โห W <laughs> โอเคก็2ก้อนก็ ยังไม่เน้นทำ pickaxe ยังไม่เน้นทำที่ขุดอะไรเงี้ยครับผมเราเน้นเอาอาหารก่อนนะครับผม เด็กเราเดี๋ยวเชื่อครับผมว่า EP ถัดไปเนี่ยผมได้ลงถ้ำมันแน่ครับผม อ้อนะครับ ผมไม่ได้ยัดอะไรน่ากลัวลงถ้ำนะ <laughs> ใช่ไหมนะผมไม่ได้ยัดอะไรน่ากลัวลงถ้ำนะครับพวก Cave Dweller ผมไม่ได้ยัดนะครับผม ยัดแต่อะไรที่มันต้องบูบูนะครับ โอเค เราจะเข้าถ้ำแบบสันตินะครับผม อุ้ย โอเค ใช่ไหมผมไม่ได้ยัดอะไรน่ากลัวหรอกเนาะ แต่ทำไมมันไม่เกิดเลยผมปรับ hard แล้วเนี่ย <laughs> เอ้ยอันนี้จริงๆผมเล่น hard ตลอดนะครับ ปักท็อตก่อน โอเค ค่อนข้างสว่างเอาเรื่องนะครับผม จริงๆผมมีปมเรื่องกับ Minecraft อยู่นะครับก็คือ <laughs> บางที creeper มันระเบิดหลังผมผมก็เลยหลอนๆนะผมก็เลยต้องเช็คสภาพก่อนนะครับ เดี๋ยวตายวิ่งใหม่รอบเมื่อกี้ผมมีขายหน้านะครับ <laughs> เมื่อกี้อายจริงนะ <laughs> โอเค ขออนุญาตขุดฐานสักแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค ตรงนี้ก็มีฐานนะนับว่าโชคดีนะครับเกิดมามีสัตว์รอบข้างแล้วก็มีถ้ำมีฐานมีเหล็กอะไรอย่างนี้นะครับผม <laughs> นับว่าโชคดีนะครับสำหรับ mod pack นี้นะครับผมโอเค ผลสรุปจากการลงถ้ำเมื่อกี้นะครับผมเลยเราได้ฐานเป็นชุดนะครับผม <laughs> ฐานนี้มีเป็นชุดกันเลยทีเดียวเอามืดแล้วนะครับ มืดแล้ว ถามว่าผมกลัวไหมไม่เพราะโคตรสว่างเลยตอนคืนเนี่ยโอ้ย ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะมองเห็นนะครับเพราะมันก็ไม่ได้มืดโอ้หมู่บ้านนะครับผมโอ้โห W โอ้เกิดมามีทั้งสัตว์มีทั้งถ่านมีทั้งเหล็กมีทั้งหมู่บ้านนะครับโอ้โห นับว่าเจ็มนะครับผมโอ้โห creeper 3ตัว4ตัวโอ้โหวิ่งแล้ว บ้านนะครับ โอ้ค่อนข้างดีนะตัวอะไรอะ ฮิปโป ฮิปโป มันคือฮิปโป โอ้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 ฮิปโปโอ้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  โอเคโอเคโอเคทำไมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการเริ่มต้นนี้ค่อนข้างจะแย่นะ โอเคไม่เป็นไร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  โอ้แล้วโชคดีไปตายในน้ำด้วยไง แล้วไปตายข้างฮิปโปนะครับ มัน โอ้ย ยังไงดีครับ ไม่อยากฆ่าสัตว์อ่ะ เดี๋ยวฆ่าฮิปโป โอ้แล้วมันว่ายน้ำเร็วเนาะ ขึ้นมานี่ โอ้มันไม่ขึ้นเว้ย โอ้มันไม่ขึ้นครับผมโอ้ยฉลาด3 ล้านในคิว ยังไงดีครับ เราต่อแลนไหม อะไร โอ้ เดี๋ยวสิลูกพี่ ลูกพี่ต้องใจเย็นนะ ลูกพี่คือลูกพี่ โอ้โห อันนี้ฮิปโปหรืออะไร อันนี้ฮิปโปหรือช้างนะ ล่อก่อนผมล่อมันก่อน ผมล่อมันมาก่อน มาดิเร็ว มานี่ ไอตัวนู้นนะมานี่ โอ้โห ฮิปโปกัดดี 4-5 หลอดแล้ว อย่าไปหายุ่งเลยครับผมก็เขาไม่ผมเจอ ไม่ไหวว่ะไม่ไหวจริง ผมตายแน่เลยถ้าผมกลืนเข้าไปเนี่ยยังไงดีครับ ลักกัดอย่างแรงเลยผมขออนุญาตเข้าหมู่บ้านไปนอนก่อนละกันนะครับผม จะได้ไม่เกิดความวุ่นวายนะครับ ผมยังอึ้งอยู่เลย ฮิปโปอะไรมันกัดทีละ 4-5 หลอดโอ้โหสวัสดีครับพี่ผมขออนุญาตยืมนอนหน่อยนะครับผม เข้าบ้านไม่มีโอ้ขนมปังครับมีหมวก ใส่หมวกครับผมเป็นการเริ่มต้นการต่อสู้ที่ดีนะครับผม ลุกโอเค thank you เป็นวันแรกที่โคตรวุ่นวายนะ อุ้ยมี tomato seed cabbage seed มีถังน้ำด้วยโอเค แล้วว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันกับหมู่บ้านแล้วไป rescue ของก่อนนะแป๊บนึง เอา โอ้ skeleton ถืออะไร อ๋อถือขวานครับผม ไม่ระเบิด skeleton mod นี้ครับก็ไม่ได้ถือแค่ธนูนะครับ โคตรน่ากลัวเลย ครบไหม โอเค หินหาย หิน นั่นไปไหนหินหาย ไม่เป็นไรก็ขุดใหม่ไม่เอาอะไรหิน ผมกลัวแล้ว ฮิปโปอะไรตีโคตรแรงเลยอุ้ยดิ ไม่ยุ่งนะไม่ยุ่งนะไปแล้วนะอ๋อมี บ้านพวกนายสวยดีมีขนมปังอันเดียวทำได้ยังไงเนี่ย ผมว่าผมสร้างบ้านอยู่แถวนี้ก็ได้นะ ใกล้หมู่บ้านครับผมสามารถทำอาณานิคมได้ครับผมมีวัวให้เลี้ยงครับไม่ต้องจับยากครับผมเลี้ยงในนี้เลย <laughs> ง่ายดีครับผมหมู่บ้านเล็กๆครับผมแต่อยู่โคตรห่างกันเลยครับแต่ละหลัง ขออนุญาตเลี้ยงวัวครับผม นี่โอเคมีลูก โอเค นะครับผม ถือว่าประสบความสำเร็จไหม ไม่รู้นะ ผมยังเครียดเลยคืนแรกโอ้โหตายทีเดียว2รอบดูสภาพโคตรอนาถนะ ตอนแรกโดนอะไรแต่ไม่รู้นะครับจำไม่ได้ โดนซอมบี้ตีตาย รอบสองโดนฮิปโปตายนะโอ้โหแต่ละอย่างนี่คือ ไม่น่าภูมิใจเลย โอเคนี่เป็นคอกม้าใช่ไหม เป็นคอกม้าที่ม้าหลุดหายนะ โอเค มีข้าวด้วยอุ้ย W จริงๆข้าวที่ผมสามารถทำแปลงปลูกเองก็ได้นะครับผมไม่ต้องง้อวิลเลเจอร์หรอกครับ ขอ achievement หน่อย ขออนุญาตสำรวจบริเวณแถวนี้สักนิดหนึ่งนะผมโอ้ตรงนั้นเป็น เนินเขาอีกนะครับผมตรงนี้ก็เป็นป่าอะไรผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวมันคือป่าอะไร ไปดูซิมันคือป่าอะไรกันเชียว ป่านี้ค่อนข้างเขียวครับใบไม้ Mediterranean Forest ครับผมโอ้ มีช้าง มีช้างโอ้โห มันจะขวิดผมไหมผมกลัวละ ผมเป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อมกลัวละเอ๊ะเดี๋ยวนะ สายบนอะไรมัน อันนั้นหอคอยหรืออะไร อ๋อเป็นยอดเฉยๆนะครับเป็นยอดสักอย่าง <laughs> ผมหลอนนะผมหลอน แถวนี้สวยครับเป็นแถวติดทะเลอะไรเงี้ย มีแมวนะครับน้องแมวโอ้ผมไปเข้าใกล้ช้างดีกว่าเดี๋ยวมันขวิดผมตายอีกแมว <laughs> อย่านะ โอเคนะครับเรามาเริ่มต้นสร้างบ้านง่ายๆกันดีกว่าครับผม นี่คืออะไร อ๋อเป็นแปลงผักกาดอะไรอย่างงี้มั้ย อ๋อมันคืออะไร อันนี้โตยังอ่ะอ๋อยังไม่โตโอ้แล้วก็ไปทุบของเขา <laughs> อ๋อเป็น โทมาโต้ครับผมเป็นมะเขือเทศอันนี้คืออะไร organic compost นะครับปล่อยมันไป โอเคเรามาเริ่มหาที่สร้างบ้านเล็กๆกันดีกว่าครับผม บัวจ๋าสวัสดี ผมควรจะทำอาหารกินนะครับตอนนี้ อุ้ยมีแรดนะครับผมมันไม่กัดใช่ไหมแรด โอ้โห มันตั้งท่าแต่ผมละไอ้มอดนี่มันเป็นอะไรกันไปหมด มันจะฆ่าผมทุกตัวเลย เอ๊ะไม่เป็นไร เราสร้างบ้านกันดีกว่า ผมขออนุญาตออกแนวบ้านแป๊บหนึ่งนะครับเราขออนุญาตหาพื้นที่นะครับผม จะได้ไม่ดูรกจนเกินไป โอเค นิดนึงครับ โอเคเราก็ตามตรงนี้หมดนะครับ โอเค ลานกว้างๆนี่แหละครับเราจะทำบ้านเล็กๆหนึ่งหลังนะครับผม <laughs> ผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะมีตัวอะไรที่มันสามารถเสกฟ้าผ่าลงบ้านได้ไหมนะ หรือไม่ก็มีตัวยิงไฟอะไรไม่รู้นะครับผมจะสร้างบ้านไม้นะครับจริงๆตามหลักแฟนตาซีเราควรจะสร้างบ้านหินหรืออะไรก็ สร้างบ้านแบบที่มันกันไฟกันฟ้าผ่าอะไรอย่างนี้ได้ครับผม แต่เราใช้สายล่อฟ้าก็ได้นะครับผม อันนี้คือบ้านง่ายๆครับไม่คิดเยอะ 1 2 3 4บริเวณนี้ก็น่าจะพอนะครับ พอไหมก็ ไม่อยากทำใหญ่อะบ้าน ใหญ่เกินเนี่ยมันจิตฟุ้งซ่านอีก1 2 3เราเล็กเล็กนิดๆพอนะเอาเล็กแค่นิดเดียว1 2 3 2เล็กแค่นี้นะ <laughs> โคตรเล็กเลยดิ แล้วก็ตรงนี้เราจะทำเป็น เดี๋ยวค่อยคิดดีกว่า ทำไปก่อน บ้านโง่นะไม่เสียบานเดียวตรงนี้พอ โอเคบ้านขนาดย่อมๆนะครับผม แล้วก็วางของกันดีกว่า วางของโต๊ะคราฟตรงกลางโอ้โหหินหาย <laughs> โอ้ยเนาะ ไม่ค่อยอยากขุดลงนะครับ มันไม่เท่นะครับถ้าจะให้วิ่งไปขุดก็ไม่คือเพราะฉะนั้นเราขุดลงไหม ขุดลงดีกว่าครับถือว่าทำเป็นห้องเก็บของนะครับ เอาตรงไหนดีวะ เอาตรงนี้แล้วกันมุมห้อง เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ขออนุญาตทำบันไดนะครับผม เราจะทำเป็นห้องเก็บของชั้นใต้ดินด้วยนะครับผม ไม่ต้องต่ำลึกหรอกเนาะ ไม่รู้เอาสัก3 นัด เราโดดขึ้นได้ไหมแล้วก็ เราโดดขึ้นได้โอเค โอ้แต่ลึกนะเฮ้ยทำไมมันลึกจัง <laughs> ผมครับบันไดเพิ่มก่อนลึกจัง โอเคนิดนิดโอเคตรงนี้อย่างนี้ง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 ี้ ตูม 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 แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นพื้นเลย ง่ายๆนะครับ ไม่เดี๋ยวตรงนี้โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนะครับผม ห้องเก็บของย่อมๆนะครับเดี๋ยวผมมาทำนอกเวลาอีกทีนึงแล้วกันนะครับผม โอเค ตอนนี้ขุดเอาหินเนี่ยมันพอใช้ก่อน หิ <laughs> นหายนะ หินน่าจะจมน้ำไปแล้ว โอเค นี่คือเตาเผาครับเราก็ยัดถ่านเผาเหล็กสักนิดนึงนะครับผมเราจะได้ทำ ฮุกกับอีโต้กันนะครับผม ส่วนข้างๆบ้านที่ผมเว้นไว้ตรงนี้เราจะทำเป็นรั้ว เพื่อปลูกข้าวเล็กๆนะครับผม นี่เขาเรียกว่ามีสไตล์นิดนึงนะครับ1 2 3ก็จะพอ 1เอ้ยเหลือนิดเดียวอ่ะ อันนี้นึงนิดนึง อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ใส่น้ำนิดนึงก็อะไรนิดนึงค่อนข้าง perfect นะครับ ผมนี่มันแบบความคิดสร้างสรรค์นะครับ <laughs> อันนี้ไปเบหลงตัวเองละโอเค แล้วก็ทำประตูเฮ้ยเราขุดทรายแป๊บหนึ่งเราทำกระจกนะครับผมกระจกกี่บาน1 2 3นะครับ3บาน 1 2 3โอเค EP แรกๆนี่อาจจะน่าเบื่อนิดนึงก็ต้องขออภัยครับเพราะว่า เราต้องมีหลักปักฐานนะครับผมอย่างนี้ต้องเล็กๆต้องเราต้องมีหลักปักฐานนิดนึงนะแล้วก็เอามาย่ออย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมจะไม่ผิดโอเคอย่างนี้ แล้วก็ยังไงนะฮุก ไม่ใช่ฮุกนี้ เคลม ใหญ่ๆก็ได้ปะ โอเคได้มาแล้วครับอีโต้ การใช้งานก็ง่ายๆนะครับผมง่ายๆขออนุญาตชั่วคราวตรงนี้ แล้วก็เอาหมูมาโอเคแล้วก็ นี่นะครับ ตัวเดียวได้4ชิ้นเลยนะครับค่อนข้างเยี่ยม หาเรื่องยุ่งยากให้ตัวเองเฉยเลยครับ คือพอดีแบบฆ่าหมูแบบธรรมดาอาจจะน่าเบื่อครับฆ่าแล้วก็เนื้อฆ่าแล้วก็เนื้อ มันไม่สนุกนะครับผมแล้วต้องเอามาแลกอย่างนี้นะครับถึงจะมันนะครับ เพิ่มความลำบากให้ตัวนิดนึงนะครับผม โอเคนี่ครับ แล้วก็ประตู เรามีประตูเท่ๆไหมดอ ผมลงวัดประตูมาด้วยครับผม โอ้โห มีกระจกอะประตูกระจกก็มีอะเอา เชอรี่ไม้เชอรี่อะเป็น เราจะทำประตูทีเราต้องมีสไตล์หน่อยนะครับผม ไม่รู้เรามีไม้โอ๊กแล้วก็ทำประตูไม้โอ๊กนี่ไป เป็นประตูโอ๊กบานนะครับผม เฮ้ย ในเมื่อเราไม่มี เขาเรียกว่าเตียงเราก็จะไปอาศัยนอนบ้านคนอื่นเขา เรา <laughs> จะไปขอเขานอนนะครับผม ดีครับผมอันนี้เป็นห้องเลเวลนะครับผม ผมลง mod Easy Villager ด้วยนะครับผมเป็น mod ที่ เราไม่ต้องไปลาก Villager เข้ากรงยากครับผมเราแค่ craft อะไรงี้ครับแล้วก็สามารถทำ economy อย่างง่ายได้ครับเดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีนะครับผม อันนี้คือ spoil ไปนิดนึง ก็อย่างนี้แล้วก็ปลูกข้าวนิดนึง นะแล้วก็ปลูกข้าวครับผมปลูกอะไรดี แล้วปลูก นี่เราปลูก cabbage ผักกาดนิดนึงแล้วก็เป็น tomato นะครับ แล้วก็ปลูก เราปลูก tomato หมดเลยโอเคโอเคเยี่ยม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 แล้วก็มีตรงนี้ครับผม เอาไปปลูก เขาเรียกว่าอะไร sugar cane นะครับ นี่เป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างสวยงามนะ <laughs> ผมไม่มีโอกาสพูดไปสวยงามนะครับผมเป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างสวยงามนะครับผม อุ้ยกระจก ไปนะครับปังปัง ปังโอเค หลังคาก็ ค่อยว่ากันนะครับเปลี่ยนพื้นก่อนพื้นค่อนข้างจะเคืองตาผมนะครับ ยึก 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 โอเค พื้นเป็นพื้นไม้ครับ simple simple ไม่มีอะไรยาก นี่นะครับบ้านของการเริ่มต้นบ้านของ starter ที่ดีนะครับผมมันควรจะเป็นแบบนี้ แล้วแต่คุณจะทำนะครับผมใครชอบแบบไหนก็ทำเรื่องของคุณนะครับผม สามารถแบ่งปันความคิดกันได้คอมเมนต์นะครับผม ผมทำแบบมินิมอลครับอยู่ง่ายอาศัยง่ายครับแล้วก็บ้านระเบิดง่ายด้วย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับเวลาโดนแบบ ระเบิดอะไรทีเนี่ยหายทั้งหลังเลย <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่นะโอเค ตรงนี้ก็ทำเป็นประตูมีประตูกระจกไหม ประตูใส เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะ <laughs> โอเคเรามาทำบ้านกันต่อสักนิดนึงนะครับก่อนที่เราจบคลิปกันในวันนี้นะครับผม ปังเข้าไปนะครับ แล้วก็ประตูครับ ถ้ามันเป็นงี้อะบ้านผม งี้ป่ะมันไม่คือเอานี่ออกก่อน แล้วก็ไงนะ มันเป็นงี้ป่ะ ไม่เป็นไร ต้องอย่างงี้นะผม ตรงนี้ก็ อุดไปโลด นี่บ้านมินิมอลนะครับสไตล์ Patchara2552ครับผมฟาร์มนี้คือเอาไว้สวยงามนะ <laughs> อย่าเน้นใช้งานครับฟาร์มเอาไว้สวยงามอย่างเดียว แล้วส่วนหลังคาเราก็จะทำเป็น โอ้ไม้จะหมดว่ะ ไม่เป็นไรหลังคาไว้ทีหลังครับผมเราทำแบบมินิมอลให้เรียบร้อยก่อนละกันนะครับ ยังไงให้มันนี่ดี อันนี้กล่องเก็บของครับ เบื้องหน้าครับ โอเค กล่องเก็บของเบื้องหน้าเลยวัวหิวยังลูก เอ้ย ปั๊มได้อีก ปั๊มได้อีก ดีดีดีครับ มีฟาร์มวัวข้างๆค่อนข้างอุ่นใจนะครับ อุ้ย มีไก่ เราแลกไก่ เราควรจะทำที่เชือดนะครับผม ที่เชือดไว้ตรงไหนดีอะ ที่เชือดไว้ไม่รู้ ทำสลับได้ไหม ผมมาเอาไว้บนสลับได้ไหมวะ อันนี้มา สลับ6อัน ตุ๊บ ได้ไหมได้ได้โอเคได้ได้ได้ ผิดมุมเหรอหรืออะไร หรือมันเตี้ยเกิน โอเค ผมว่าน่าจะเตี้ยเกิน ไม่เป็นไร <coughs> ผมรู้ไปอีกนิดได้ไหม โอ้โหไม่ได้ละอันนี้ <laughs> ต้องทำที่เชือดไก่นิดนึงนะครับผม แล้ว เย้แค่นี้ครับบ้านสไตล์มินิมอล โอเคก็ว่าสำหรับคลิปนี้ไม่มีเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับสำหรับ EP หน้าเราจะทำอะไรกันก็รอติดตามครับผมสำหรับคลิปก็สวัสดีครับ